ครับเราก็มาถึงนิทรรศการดวงดาวกับชีวิตนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมเลยนะครับ
ตามมาค่ะ กาแล็กซี่นะคะ กาแล็กซี่คืออาณาจักรของดาวฤกษ์นับแสนล้านดวงอยู่รวมกันโดยแรงโน้มถ่วงของ ที่ต่างๆดึงดูดกันไว้นะคะ ประกอบด้วยดาวฤกษ์กระจุกดาวฤกษ์และเนบิวลาค่ะ ซึ่งในกาแล็กซี่ของเรานะคะก็มีหลายรูปทรงค่ะไม่ว่าจะเป็นกาแล็กซี่รูปทรงรีกาแล็กซี่รูปทรงกังหันหรือกาแล็กซี่รูปทรงอื่นๆ เช่นกาแล็กซี่ แอนโดรเมดา นะคะ ซึ่งโลกของเรานะคะอยู่บนกาแล็กซี่รูปกังหันนะคะ เฮ้ย เราก็มาถึงดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์ที่เรามองเห็นในท้องฟ้าเกือบทุกดวงก็คือดาวฤกษ์นะคะ ดาวเคราะห์ที่เห็นด้วยตาเปล่ามีเพียง5ดวงเท่านั้นนะคะ ก็มีดาวอังคารดาวพุธพฤหัสดาวศุกร์แล้วก็ดาวเสาร์นะคะ เมื่อมองท้องฟ้าไปทางทิศกลุ่มดาวคนยิงธนูนะคะ ที่เป็นศูนย์กลางของกาแล็กซี่จะเห็นดวงดาวที่มากมาย ดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง รังสีและพลังงานเกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียสหลอมไฮโดรเจนที่เป็นฮีเลียมที่ใจกลางดวง ดวงอาทิตย์เป็นดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ที่สุด จึงเป็นตัวแทนของดาวที่มีมากมาย ที่นักดาราศาสตร์ได้ศึกษาค้นคว้านะคะ นักดาราศาสตร์แบ่งชนิดของดาวฤกษ์เป็นสีต่างๆนะคะ สูตรที่จำง่ายๆก็คือโอบามาแฟนกูกิ๊กมึงนะคะ ตามอุณหภูมิของสีดาวฤกษ์หรืออาจจะแบ่งชนิดตามลักษณะมวลสารของดาวเช่น ดาวแคระดาวในลำดับหลัก ดาวยักษ์ ดาวยักษ์ใหญ่ รวมทั้งแบ่งตามลักษณะพิเศษของดวงดาวเช่น ดาวแปรแสง ดาวนิวตรอน พัลซาร์ นี่นะคะก็คือวงจรชีวิตของดาวฤกษ์นะคะ เริ่มจากการยุบตัวของเนบิวลา การเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นจะขึ้นอยู่กับปริมาณมวลสารนะคะ พอแล้ว ช้างเผือกของเรานะคะ หรือเรารู้จักกันดีว่า Milky Way Galaxy ค่ะ กาแล็กซี่รูปกังหัน มีแกนขนาดกว้าง 100,000 ปีแสง ประกอบด้วยดาวฤกษ์รวม 200,000 ล้านดวง ดวงอาทิตย์เป็นเพียงดาวฤกษ์ธรรมดาดวงหนึ่ง ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี้เท่านั้นค่ะ นี่นะคะ คือกาแล็กซี่บริวารนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในนามว่ากาแล็กซี่เพื่อนบ้านนะคะ มี 2 อันก็คือมีกาแล็กซี่แมกเจลเลนใหญ่และกาแล็กซี่แมกเจลเลนเล็กนะคะ ทั้ง สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ในท้องฟ้าซีกใต้คล้ายเมฆสว่างเรือง เป็นกาแล็กซี่แคระไม่มีรูปทรง อยู่ห่างจากกาแล็กซี่ทางช้างเผือกประมาณ 162,500 ปีแสงค่ะ นักวิทยา ศาสตร์นะคะ พบร่องรอยของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกกำลังดึงลากกาแล็กซี่บริวารทั้งสองเนี่ยนะคะ และเชื่อว่ากาแล็กซี่แม่คงจะกลืนกินกาแล็กซี่บริวารในวันหนึ่งค่ะ
นี่นะคะเราอยู่ที่ห้องกาแล็กซี่ค่ะ ซึ่งในห้องนี้นะคะเราจะรวบรวม กาแล็กซี่หลาย ๆ อย่างอยู่ในนี้นะคะค่ะ ที่เราจะแนะนำนะคะ คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือกค่ะ หรือกาแล็กซี่ของเราเป็นกาแล็กซี่รูปก้นหอยขนาดใหญ่ประกอบด้วยดาวฤกษ์หลายแสนล้านดวงค่ะ หมุนวนอยู่รอบใจกลางแยกเป็นหลายแขน ดวงอาทิตย์เป็นเพียงสมาชิกดวงหนึ่งอยู่ที่แขนโค้งหนึ่งห่างจากศูนย์กลางกาแล็กซี่ราว 32,600 ปีแสง ดาวอาทิตย์พาเหล่าดาวเคราะห์และบริวารในระบบสุริยะเคลื่อนที่รอบใจกลางกาแล็กซี่รอบละ 225 ล้านปี โดยมุ่งหน้าไปทางกลุ่มดาวพิณค่ะ นี่เป็นใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะคะ หรือเราจะขยายภาพให้ใหญ่ๆก็ดูตรงนี้ได้เลยใจกลาง ดวงอาทิตย์เล็กเพียงนิดเดียวเองนะคะ ของ กาแล็กซี่ค่ะ
ดวงอาทิตย์เนี่ย ก็คือแหล่งพลังงานยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดทุกสรรพสิ่งจนกล่าวได้ว่าดวงอาทิตย์ให้ชีวิตแก่โลก ดวงอาทิตย์จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1,392,000 กิโลเมตร ยาวเป็น 109 เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางของโลก ผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยมีอุณหภูมิราว 6,000 เคลวิน ขณะที่ใจกลางของอุณหภูมิสูงถึง 15,000 ล้าน นะคะเมื่อเทียบกับดาวฤกษ์ดวงอื่นในท้องฟ้าดวงอาทิตย์จัดเป็นดาวฤกษ์ธรรมดาชนิดหนึ่ง เป็นดาวฤกษ์สีเหลืองชนิดสเปกตรัม G นะคะ อุณหภูมิผิวประมาณ 6,000 เคลวิน
เป็นแหล่งกำเนิดของดาวฤกษ์นะคะ คือกลุ่มก๊าซและฝุ่นขนาดใหญ่ มาก เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งในกาแล็กซี่นะคะ เนบิวลาบางแห่งกำลังยุบตัวเป็นแหล่งกำเนิดของดาวฤกษ์ดวงใหม่ แต่เนบิวลาบางแห่งก็เป็นซากการระเบิดจบชีวิตของดาวฤกษ์นะคะ มารู้จักเนบิวลากันนะคะ เนบิวลาสว่างนะคะ ก็คือ นี่นะคะ นี่คือเนบิวลานะคะ ต่อมานะคะ คือเนบิวลามืดนะคะ นี่นะคะ รูปเนบิวลามืด มีอยู่สองอย่าง ต่อมานะคะเนบิวลา ดาวเคราะห์นะคะ มีลักษณะแบบนี้ค่ะ
บอกเลยมีสี่อย่าง
มีสี่อย่างนะคะ ก็มีเนบิวลาผีเสื้อนะคะ เนบิวลาตาแมว แล้วก็เนบิวลาวงแหวน ตามด้วยเนบิวลาเกลียวก้นหอยนะคะ เนบิวลาซากของซูเปอร์โนวานะคะ เกิดจากมวลสารการระเบิด อย่างรุนแรงในช่วงท้ายของชีวิต แกนกลางถูกอัดกลายเป็นดาวนิวตรอนนะคะ ถ้าดาวฤกษ์ มวลมากประมาณ 18 เท่าของดวงอาทิตย์จะกลายเป็นหลุมดำนะคะ นี่นะคะ เนบิวลาซากดาวระเบิดนะคะ เนบิวลาปูค่ะ แล้วก็เนบิวลาแคสซิโอ เนบิวลาซากดาวระเบิดมีลักษณะแบบนี้นะคะ ของเนบิวลานะคะคือแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียมที่เกิดหลังบิ๊กแบงนะคะ ซึ่งอาจเรียกว่าเนบิวลาดั้งเดิม ส่วนเนบิวลาที่เกิดจากการระเบิดของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ และการจบชีวิตของดาวฤกษ์ขนาดเล็กจะประกอบไปด้วยคาร์บอนตลอดทั้งธาตุหนักทั้งหลาย เนบิวลาเป็นสมาชิกสำคัญอย่างหนึ่งของกาแล็กซี่นะคะ และเนบิวลาเป็นต้นกำเนิดของดาวฤกษ์ค่ะ
นะคะคือภาพวิวัฒนาการของเอกภพนะคะที่กำลังขยายตัว คือภาพนี้เนี่ยเป็นภาพของสเปกตรัมของกาแล็กซี่ที่เปลี่ยนแปลงโดยเลื่อนไปทางปลายสีแดงแสดงว่ากาแล็กซี่ทั้งสองทั้งหลายนะคะกำลังเคลื่อนที่หนีห่างจากกันออกไปหมายความว่าเอกภพกำลังขยายตัวออกค่ะซึ่งเป็นทฤษฎีหนึ่งของทฤษฎีบิ๊กแบงนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงวิวัฒนาการของดวงอาทิตย์นะคะ ปัจจุบันดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงสีเหลืองนะคะ อุณหภูมิพื้นผิวราว 6,000 เคลวินนะคะ อายุราว 5,000 ปี 5,000 ล้านปีนะคะ อยู่ในช่วงกึ่งกลางของชีวิตประมาณว่าดวงอาทิตย์มีอายุราวๆ 10,000 ล้านปีนะคะ ซึ่งเป็นชีวิตโดยเฉลี่ยของดาวฤกษ์ทั่วไปนะคะ เมื่อราว 5,000 ล้านปีมาแล้ว กลุ่มฝุ่นขนาดใหญ่หรือเนบิวลายุบตัวเกิดเป็นดาวฤกษ์นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาไม่นานนัก จนดาวฤกษ์มีสภาพสมดุลอยู่ในดวงอาทิตย์ ซึ่งจะอยู่ในสมดุลนานกว่า 8,000 ล้านปีนะคะ ฤกษ์อยู่ในสภาพสมดุลเป็นดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งจะอยู่ในสมดุลนานกว่า 8,000 ล้านปี เกือบตลอดชีวิตของดวงอาทิตย์ ช่วงปลายของชีวิตนะคะ ดวงอาทิตย์จะขยายตัวออกกลายเป็นดาวยักษ์แดงใช้พลังงานจนหมด เปลืองอย่างรวดเร็วนะคะ จากนั้นเกิดการระเบิดที่เรียกว่าซูเปอร์โนวามวลด้านนอกจะกระจายออกเป็นเนบิวลานะคะ ซึ่งจะไปรวมตัวกันเกิดเป็นดาวฤกษ์รุ่นต่อๆไป ส่วนมวลที่อยู่ศูนย์กลางถูกแรงอัดกลายเป็นดาวแคระขาวนะคะ ซึ่งจะเย็นลงช้าๆ มีแสงลิบหรี่ตามลำดับจนมองไม่เห็น และจบชีวิตเป็นดาวฤกษ์ของดวงอาทิตย์ในที่สุด
กำเนิดระบบสุริยะ ดวงอาทิตย์และบริวารเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันเมื่อราว 5,000 ล้านปีที่แล้ว
ร้านเลย
จากกลุ่มฝุ่นก๊าซและเนบิวลาขน ดใหญ่ โตมากยุบตัวและหมุนรอบตัวเอง เกิดดาวฤกษ์คือดวงอาทิตย์ที่ศูนย์กลาง พร้อมกับดาวเคราะห์และบริวารอื่นๆ โคจรไปรอบดวงอาทิตย์
นะครับองค์ประกอบในระบบสุริยะ ระบบสุริยะประกอบด้วย ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์อยู่ที่ศูนย์กลาง มีดาวเคราะห์ที่รู้จักแล้ว 9 ดวง เป็นบริวารโคจรอยู่โดยรอบห่างจากดวงอาทิตย์ตามลำดับคือ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน ดาวพลูโต นอกจากนี้ยังมีวัตถุขนาดเล็กๆ ได้แก่ดวงจันทร์ บริวารของดาวเคราะห์ดาวน้อย ดาวหาง และอุกกาบาตอีกจำนวนมากมาย ตารางที่เห็นนี้นะครับ คือขนาดและระยะห่างของดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์
ของระบบสุริยะได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก แล้วก็ดาวอังคารนะคะ ดาวเคราะห์เหล่านี้มีพื้นผิวแข็งหรือเป็นหินแบบเดียวกับโลก จึงเรียกว่าดาวเคราะห์หิน หรือดาวเคราะห์แบบโลก นักดาราศาสตร์ประมาณว่า คงใช้เวลาไม่น้อยกว่า100 ล้านปี จึงเกิดเป็นดาวเคราะห์ชั้นใน ซึ่งเกิดจากการพอกพูนมวล ดวงใหญ่ ๆ ที่เราเห็นนะคะ นั่นก็คือดวงอาทิตย์นะคะ ส่วนที่อยู่บริเวณรอบๆดวงอาทิตย์แล้วก็ไล่ออกมานะคะ จากที่ใกล้ที่สุดก็คือโลกไม่ใช่ดาวพุธ โลก ดาวศุกร์ พฤหัส เสาร์ ยูเรนัส อุ้ยเธอเตะปะแล้วดาวที่มีวงแหวนนะคะ นั่นคือดาวเสาร์ค่ะ มองนั่นแหละค่ะที่มีวงแหวนนั่นคือดาวเสาร์ นะคะ ก็คือเป็นดาวเคราะห์แห่งชีวิต โลกจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 12,756 กิโลเมตร ห่างดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ย 149.6 ล้านกิโลเมตร แสงต้องใช้เวลาเดินทาง 8.3 นาที แกนโลกที่หมุนรอบตัวเอง เอียงเป็นมุม 23 องศา 27 ลิปดากับแนวดิ่งของระนาบที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ
นะครับกล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงก็กาลิเลโอประดิษฐ์เป็นครั้งแรกในปีพศ 2152 ส่วนกล้องโทรทัศน์วิทยุนะครับกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดใหญ่ที่สุดบนโลก คือกล้องอาเรซิโบนะครับในเปอร์โตริโกอเมริกาใต้ แล้วก็กล้องโทรทัศน์ชนิดสะท้อนแสงครับเซอร์ไอแซคนิวตันประดิษฐ์เป็นครั้งแรกพศ 2221 ครับ
มนุษย์เริ่มต้นสำรวจอวกาศโดยการสังเกตท้องฟ้าด้วยตาเปล่าอย่างต่อเนื่องยาวนาน จนล่วงรู้การเปลี่ยนแปลงอย่างคงที่ของดวงดาวบนท้องฟ้า ยุคต่อมาจึงมีการส่องกล้องดูดาวสังเกตเห็นรายละเอียดของดวงดาวอย่างชัดเจน จวบจนปัจจุบันเทคโนโลยีอวกาศเช่นดาวเทียม ยานอวกาศ ช่วยมนุษย์สำรวจอวกาศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อุปสรรคสำคัญของการส่งยานขึ้นสู่อวกาศคือแรงโน้มถ่วงของโลก มนุษย์ต้องสร้างจรวดนำส่งที่มีความเร็วเท่ากับหรือสูงกว่าความเร็วหลุดพ้นจากพื้นโลกเพื่อให้ยานอวกาศหลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงของพื้นโลกขึ้นสู่อวกาศได้
ความสำเร็จยุคแรกของการสำรวจอวกาศครับ รัสเซียส่งดาวเทียมสปุตนิก 1 ขึ้นอวกาศสำเร็จเป็นดวงแรกวันที่ 4 ตุลาคม 2500 ครับ แล้วก็รัสเซียส่งดาวเทียมสปุตนิก 2 พร้อมสุนัขไลกาสิ่งมีชีวิตแรกขึ้นสู่อวกาศวันที่ 3 พฤศจิกายน 2500 ครับ ยูริกาการินมนุษย์อวกาศคนแรก ของโลกชาวรัสเซียขึ้นสู่อวกาศกับยานวอสต็อก 1 วันที่ 2 เมษายน 2504 ครับ แล้วก็ โครงการอพอลโลบันไดขั้นที่ 3 ประสบความสำเร็จในการสำรวจดวงจันทร์โดยยานอพอลโล 11 นำมนุษย์คนแรกนีล อาร์มสตรองลงเหยียบพื้นดวงจันทร์วันที่ 21 กรกฎาคม 2512 โครงการเจมินีครับทดสอบมนุษย์ 2 คนปฏิบัติ งานร่วมกันในอวกาศบันไดขั้นที่ 2 สู่ดวงจันทร์ โครงการเมอร์คิวรีทดสอบมนุษย์ 1 คนขึ้นสู่อวกาศถือเป็นบันไดขั้นแรกสู่ดวงจันทร์ครับ
โทรทัศน์อวกาศฮับเบิล เป็นกล้องแบบสะท้อนแสงกระจกรับแสงขนาด 34 เมตร ตั้งตามชื่อของเอ็ดวิน พี ฮับเบิล นักดาราศาสตร์คนสำคัญของสหรัฐอเมริกาที่ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับดวงดาว กาแล็กซี และจักรวาล ปล่อยเข้าสู่วงโคจรรอบโลกที่ระดับความสูง 610 กิโลเมตร โดยยานขนส่งอวกาศดิสคัฟเวอรี่ เมื่อวันที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2533 มีน้ำหนัก 11,600 กิโลกรัม ส่วนตัวกว้างที่สุดของกล้อง 4.3 เมตร และยาว 13.1 เมตร ไม่รวมแผงเซลล์สุริยะ ขนาดกว้าง 2.3 เมตร ยาว 11.8 เมตร จำนวน 2 แผง สร้างพลังงานไฟฟ้าได้ 4,000 วัตต์ เก็บพลังงานสำรองไว้ในแบตเตอรี่ นิกเกิลไฮโดรเจน ขนาดใหญ่จำนวน 6 ลูก กล้องฮับเบิลอยู่ในอวกาศปราศจากสิ่งรบกวน จึงส่องสังเกต ดวงดาวและวัตถุท้องฟ้าได้อย่างละเอียดชัดเจน